ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระรัตนตรัย และขอโอกาสระลึกถึงเมตตาบารมีของหลวงปู่แหวน สุจินโน พระอริยเจ้าผู้สูงส่งด้วยวิมุตติธรรม วันนี้เราจะมาพูดถึงหัวใจของการปฏิบัติธรรม ที่หลวงปู่ท่านเน้นย้ำอยู่เสมอ นั่นคือเรื่องของการวางลง เพราะในโลกนี้ไม่มีอะไรหนักไปกว่าใจที่แบกโลกไว้ทั้งใบ หลวงปู่แหวนท่านมักจะปรารภสั้นๆว่า กิเลสทั้งหลายมันเกิดที่ใจ แต่มันไหลไปตามอาการของโลก การแบกในทางธรรมไม่ใช่การแบกข้าวของด้วยกำลังกาย แต่มันคือการที่จิตไปฉวยเอาอารมณ์ต่างๆ มาไว้ที่ใจ ท่านเปรียบจิตที่แบกอารมณ์เหมือนคนแบกหินเดินขึ้นเขาสูง ยิ่งแบกมากก็ยิ่งเหนื่อย ยิ่งเหนื่อยก็ยิ่งพาลให้โกรธแค้นโชคชะตา ทั้งที่ความจริงแล้ว ความหนักนั้นไม่ได้มาจากเขาที่สูง แต่มาจากก้อนหินในมือเราที่ยังไม่ยอมวางลงเสียที หลวงปู่ท่านสอนว่า คนเราทุกข์เพราะตัวกูของกู เราแบกความเห็นที่ว่าคนอื่นต้องทำดีต่อเรา โลกต้องเป็นอย่างที่เราอยากให้เป็น เมื่อไม่เป็นไปตามใจ เราก็เอาความผิดหวังนั้นมาแบกไว้ในอก ท่านสอนให้เราดูจิตดวงเดียวนี้ให้ดี จิตที่แบกชื่อเสียง แบกเกียรติยศ แบกฐานะ เมื่อสิ่งเหล่านั้นกระทบกระเทือน ใจเราก็เจ็บปวด ท่านว่าถ้าเราไม่แบกเสียอย่าง ใครจะมาทำอะไรเราได้ เหมือนลมที่พัดผ่านอากาศไป อากาศไม่ได้เจ็บปวด เพราะอากาศไม่มีตัวตนให้ต้องแบกรับแรงปะทะ ใจที่ฝึกวางแล้วก็เป็นเช่นนั้น ในรอยธรรมของหลวงปู่แหวน ท่านเน้นมากเรื่องการไม่เก็บเอาอารมณ์ที่เสียแล้วมาไว้ในใจ ท่านเปรียบอดีตที่เลวร้ายเหมือนขยะ ถ้าเราเก็บขยะไว้ในบ้าน บ้านก็เหม็น ถ้าเราเก็บเรื่องร้ายๆ ไว้ในใจ ใจก็เน่าเสีย ท่านสอนว่า วางลงเถอะ เรื่องที่ผ่านไปแล้วก็ให้มันตายไปพร้อมกับวันวาน การแบกความพยาบาทหรือแบกความเสียดาย คือการทำร้ายตัวเองในปัจจุบันขณะอย่างร้ายแรงที่สุด เมื่อวางอดีตลงได้ ใจจะเบาเหมือนนกที่โผบินออกจากกรง หลวงปู่สอนวิธีวางที่เฉียบคม คือการทำจิตให้เป็นหนึ่งอยู่กับพุทโธ หรือลมหายใจ เมื่อจิตมีที่ยึดอันเดียวที่มั่นคง มันจะไม่มีมือไปคว้าเอาความทุกข์อื่นมาแบกไว้ ท่านว่า ทำจิตให้เหมือนก้อนหินใหญ่ที่ตั้งมั่นอยู่บนดอย ใครจะมาด่า ใครจะมาชม ก้อนหินก็ยังเป็นก้อนหิน ไม่หวั่นไหวไปตามแรงลม การวางไม่ใช่การหนีโลก แต่คือการอยู่เหนือโลก คือทำหน้าที่ทุกอย่างไปตามเหตุปัจจัย แต่ไม่เอาใจเข้าไปยึดติดในผลลัพธ์นั้นๆ ความสุขในทางธรรมไม่ได้วัดกันที่ว่าเราได้อะไรมาบ้าง แต่วัดกันที่ว่าเราวางอะไรไปได้บ้างเท่าไหร่ ยิ่งเราสลัดความโลภ ความโกรธ ความหลงออกไปได้มากเท่าไหร่ ความสุขที่แท้จริงซึ่งมันมีอยู่แล้วในใจ จะปรากฏออกมาเอง เหมือนเมฆที่เคลื่อนคล้อยออกจากหน้าดวงจันทร์ ดวงจันทร์ไม่ได้สว่างขึ้นเพราะใครไปเติมแสง แต่สว่างเพราะเมฆที่บังอยู่นั้นหายไป การวางคือการเปิดโอกาสให้ความสว่างในใจได้ทำงาน มิตรธรรมทั้งหลาย วันนี้ลองถามตัวเองดูว่า เรากำลังแบกอะไรที่มันไม่จำเป็นอยู่หรือเปล่า ความกังวลที่มากเกินไป ความโกรธที่ค้างปี หรือความหวังที่กดดันตัวเอง ลองน้อมนำคำสอนของหลวงปู่แหวนมาใช้ บอกกับใจตัวเองว่า พอแล้ว วางลงเถอะ หายใจเข้าลึกๆ ให้ถึงกลางใจ หายใจออกยาวๆ สลัดความหนักอึ้งนั้นทิ้งไปเสีย เมื่อท่านวางลงได้เมื่อไหร่ ท่านจะพบว่าความสุขมันอยู่ใกล้แค่นิดเดียว อยู่ตรงที่ใจที่ไม่มีอะไรแบกอยู่นั่นเอง ท้ายที่สุดนี้ ด้วยบารมีธรรมอันแผ่ไพศาลของหลวงปู่แหวน สุจินโน ขอให้สาธุชนทุกท่านจงเป็นผู้มีปัญญา สลัดวางภาระที่หนักอึ้งทางใจทิ้งไปเสียให้สิ้น ขอให้ใจของท่านเบาสบายเหมือนปุยเมฆ สว่างไสวเหมือนดวงอาทิตย์ และถึงซึ่งความสุขที่ไม่มีความทุกข์เจือปนตลอดกาลนานเทอญ